สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้ผมก็ มาลอยกระทง ซึ่งขับรถออกมาไกลจากวัดหน่อยนะ คือมาลอยในที่ที่ ไกลหน่อยแต่ก็มีพี่ๆ <coughs> เขาใจดีมีเอาตะเกียง มา ปักไว้สองข้างริมฝั่งแม่น้ำเพื่อให้คนลอยกระทงนี่เขา ได้จุดแล้วก็ลอยในลำคลองแห่งนี้ ก็เป็น อะไรที่สวยสดงดงาม เหมือนในละครเลยเนาะ ที่เราดูละครกันก็เป็นอะไรที่สวยงามมาก แล้วผมก็ได้ทำการลอยไปแล้วก็ขอพรให้ ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและหลายๆเรื่อง หลักๆก็ขอให้แฟนเพจทุกคนเลิกพนันได้และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันใครที่มีเรื่องทุกข์ใจก็ขอให้ผ่านพ้นไป ในวันนี้ แล้วก็ขอให้พบแสงสว่างเหมือนพระจันทร์ดวงเนี้ย ที่เผยตัวเองออกมาให้เราเห็นเนี่ย วันใดวันหนึ่งถ้าเราอยู่ในความมืดอย่างเงี้ยมืดมนอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ย่อท้อเราก็เจอพระจันทร์อย่างเงี้ยแหละเนี่ย ที่ออกมาให้เราเห็นเนี่ย ซึ่งมัน จำเป็นต้องใช้เวลาไง แต่ถ้าเราไม่ย่อท้อสู้กับมันไปเราก็จะเห็นพระจันทร์อย่างนี้แหละ ผมคิดว่าทุกคนทำได้ แต่ว่าโอกาสนั้นมันยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองขอให้เราตั้งใจนะแฟนเพจทุกๆคนที่ดูอยู่ในที่นี้ กระทงของผมก็อาจจะลอยไปถึง ถึงนู่นแล้วแหละ เพราะว่า น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในตรงนี้หรือเปล่าที่ลอยอยู่ก็ไม่เห็นมี กระทงคนอื่นเขามา ร่วมด้วยเลยนะ ก็แอบคิดอยู่ว่าก็ขอให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วกันที่ทำให้ พี่ๆน้องๆทุกคนน่ะเลิกพนันได้อย่างจริงจังขอเป็นตัวแทนและเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกระทงใบนี้แล้วกัน ที่ให้ แสงสว่างกับทุกคนอาจจะเป็นกระทงที่เล็กๆไม่ใหญ่ มาก แต่ขอให้มันยิ่งใหญ่ในใจของคนที่เลิกได้จากช่องของผมนี่ผมก็ภูมิใจแล้ว โอ้ประทัดในเสียงดังก็เริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้วก็ เป็นธรรมดาครับที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะ วันเพ็ญเดือนสิบสองก็จะเคียงคู่กันไปกับเสียงประทัดแล้วก็พวกพลุอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติเราก็ไม่ว่ากัน หลักๆก็ขอให้ เราจงตั้งใจทำในสิ่ง ที่ดีงามแหละ ไม่ว่ากัน ใครที่ยังเลิกไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เลิกพนัน ส่วนตัวผมก็มาทำหน้าที่ขอ ขมาพระแม่คงคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ๆน้องๆคนไหน ถ้ามีโอกาสได้ไปหรือคลองใกล้ๆบ้าน ถ้ามีก็นำกระทงไปลอยได้แล้วก็ ขอพรขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ให้ความทุกข์ความโศกมันไหลไปตามแม่น้ำ อย่าได้ย้อนกลับมาหาตัวเราเลยอย่างที่ผมเคยบอกเลย การเลิกพนันน่ะเราเอาสิ่งที่ไม่ดีน่ะไปตามแม่น้ำไปเลยให้ไหลไปไม่มีวันสิ้นสุด แต่ใจเราเท่านั้นแหละที่จะย้อนกลับมาเพื่อมาเล่นมันใหม่ อย่างที่ผมเคยพูดในคลิปอะ ทุกคนพยายามฟังไว้แล้วก็พยายามทำให้ได้ ปล่อยไปตามกระแสน้ำไปเลย ใจตัวเองอย่าย้อนกลับมาคือไปยังไงก็ไปอย่างนั้น รับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงและอยู่กับปัจจุบันให้มากและตัวเราก็จะกลายเป็นคนเข้มแข็งในที่สุด ตะเกียงก็สอด ส่องแสงสว่าง ข้าง ริมคลองก็เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยก็มี ต้นไม้มีดอกไม้ที่เกิดริมฝั่งแม่น้ำต้องขอบคุณพี่ๆเขาที่มาจัดสถานที่ให้ดูน่าสวยงามมากก็เป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่น่า ค้นหาและก็รับรู้ได้ถึงความสวยงามและเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่อยู่แถวๆนี้แหละเนาะ นั่นแหละที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง อย่างนี้เราก็ต้อง ขอบคุณเขาอีกทีนึง บนสะพานนั้นก็มีการจุดประทัดจุดอะไรของน้องๆก็ อย่างว่าก็นั่นแหละมันก็เป็นของที่คู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เหมือนเราเป็นเด็กแหละย้อนกลับไปเราก็ชอบแหละประทงประทัดนั่นแหละผมก็เคยเป็นผมก็ชอบ มีเงินก็ซื้อมาเล่นมาจุดเล่นกับเพื่อนๆเดินไป สี่ห้าคนไปจุด แต่ก็แนะนำว่าให้ จุด ไปในที่โล่งๆนะครับอะไรที่มันเป็นอาคารบ้านเรือนหรืออะไรก็พยายามอย่าไปจุดใส่เพราะมันเป็นอันตรายก่อให้เกิดไฟไหม้อย่างเงี้ยก็ ไม่เอา หรือพี่น้องคนไหนก็ยังไม่ลอยกระทงหรือไม่มีโอกาสได้ลอยคือติดหน้าที่การงานก็ไม่เป็นไร คือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอให้ เราได้ลอยในใจก็พอกระทง เอาอย่างนี้เลยนะคือเป็นความ ภูมิใจแล้วกันลอยในใจเราแล้วกันแล้วก็ เรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ไปกับ วันนี้แล้วกันให้ฝากพระแม่คงคาไว้เรื่องที่ไม่ดีเราก็เอาแต่เรื่องดีๆมาเก็บไว้ นั่นแหละ วันข้างหน้าไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด และก็ขอให้เป็นคนดีในภายภาคหน้าต่อไปสำหรับคนที่หลงผิดพนันอยู่ก็ ไม่เป็นไร ตั้งใจ เลิกให้มันได้ ส่วนผมเองก็ จะเป็นส่วนหนึ่งใน ส่วนหนึ่งให้กำลังใจพี่ๆน้องเสมอแหละ วันนี้ก็ได้มาอัดในที่มืดแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูดวงจันทร์หน่อยเออก็ยังดี เป็นเครื่องหมายแห่งแสงสว่าง เพื่อเปรียบเหมือนของช่องเราแหละ ที่มันจะเป็นแสงสว่างนี้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่ได้ดูกัน ทางออกมันก็มีอยู่หลายทางแหละถ้าเราสนใจ ใน สิ่งที่เราค้นหา คำตอบก็คือตัวนี้แหละคือแสงสว่างเนี่ยที่เราจะต้องไปเจอถ้าเราไม่ย่อท้อ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็คือ ฝากให้ทุกคน ตั้งใจเลิกพนันให้ได้ อย่าย่อท้อ สู้ การเล่นพนันเราเสียแน่ๆ แต่ว่า เราการการงานเราได้แน่ๆแต่ถ้าเล่นพนันเราเสียแน่ๆอย่างที่ผมเคยพูดนั่นแหละ ขอให้น้องๆทุกคนตระหนักถึงจุดนี้ ให้ถึงที่สุด ทำใจให้ เป็นหนึ่งและ เข้มแข็ง อย่ากลับไปเล่นมันอีก การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นจำคำพูดของผมไว้ เล่นอย่างมีสติผมรู้ลิมิตของตัวเองคำพูดนี้ มีอยู่หลายคนเคยพูดให้ผมฟังแล้วสุดท้าย ก็ต้องจมลง ในความมืดมนโดยที่ไม่เหลืออะไรเลย มันก็มีมาให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นพยายาม ตั้งใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เลิกก็เลิกให้ได้จริง เหมือนน้อง คนอื่นๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ายังเลิกอยู่ครับเลิกไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเขาต้องรอโบนัสออกแล้วค่อยเคลียร์อะไรเงี้ย นั่นแหละครับให้จำเป็นประสบการณ์นะ เงินที่เราเคลียร์ก็ให้เคลียร์หนี้เขาไปติดหนี้ก็ให้เคลียร์เขาไปก่อนถ้าเรายังพอไหว แล้วก็จำเป็นบทเรียนได้เลยว่าเราทำงานเหนื่อยมาทั้งปีเราต้องเสียโบนัสให้กับสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ซึ่งพร้อมที่จะดูดเงินเราไปทุกเมื่อนั่นแหละผมก็เป็น กำลังใจให้กับทุกคนนะหรือใคร ก็แล้วแต่ที่ว่ายัง เลิกไม่ได้สักทียังไงก็หาแนวทางหรือฟังคลิปให้มากๆแล้วมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ นั่นเองมันไม่ยากหรอกถ้าเราตั้งใจเชื่อผมเถอะ ก็เหมือนผม เคยเป็นมาก่อนเพราะความตั้งใจและ หาแนวทางจนถึงที่สุด ก็เลยได้ มาตั้งชื่อเพจแล้วก็นำเรื่องราวมาเสนอให้กับทุกคนฟังในครั้งนี้ก็เกิดจากความตั้งใจ นั่นแหละ มันก็เหมือนกันดูพลุที่สวยงามมันขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นไหมสักวันมันก็ แตกออกมาแล้วก็ดับไปนั่นแหละ ความสวยงามมันอยู่กับเราไม่ได้นานหรอกมันก็สวยเป็นครั้งเป็นคราว สุดท้ายมันก็จากเราไปแต่เราก็ต้องอยู่กับความจริงความจริงให้ถึงที่สุด กับปัจจุบัน ซึ่งมันในอนาคตมันไม่จีรังแน่นอน โอเค แล้วสิ่งใดที่ผมพูดผิดหรือพูด ติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็พูดมาจากใจจริงนั่นแหละ ค่ำคืนนี้ก็ต้องลากันไปด้วยพระจันทร์ที่มัวมัวมันเป็นจากกล้องผมนะแต่จริงๆแล้วใน แสงสว่างจากตัวเขานี่สวยงามมากแต่เป็นจากกล้องเราที่มัว <laughs> คือถ่ายไม่สวยก็ลากันไป กับพระจันทร์ที่สวยงามก็ขอให้แฟนเพจพี่น้องจงตั้งใจเลิกให้ได้จริงใครที่เลิกไม่ได้ก็ขอให้แบบ เลิกให้ได้และก็พาแฟนเพจทุกๆคนเหล่านี้ไปสู่ความสำเร็จ เป็น คนที่มีความคิดและมีเงินมีทองพ้นจากอุปสรรคในภายภาคหน้าด้วยครับ สวัสดีครับผม